อ้าว สวัสดีครับผมเฮียเบิ้ลแน็คโดรนมากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูที่ บริษัทแน็คโดรนประเทศไทยนะครับผม ว่าโดรนของเรานะครับแต่ละลำนะครับผมได้มีการประกอบนะครับ แบบได้มาตรฐานนะครับทุกลำจะต้องมีการ test ก่อนที่จะนำส่งลูกค้านะครับนี่เป็นบริษัทของเรานะครับผมเป็นโรงงานผลิตนะครับเป็นโรงงานของคนไทยนะครับผม ได้รับ การยอมรับนะครับผมต่อไปนี้ก็จะก้าวสู่ระดับโลกนะครับผม นี่เป็นห้อง ควบคุมของเรานะครับมีการ ดูหน้าจอมอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลานะครับผมนะฮะถ้ามีเครื่องของลูกค้าท่านใดที่มีเกิดอาการ error หรือ fail หรืออะไรนะครับผมเราจะแจ้งเตือนไปที่ลูกค้านะครับผมได้ทันนะครับผมเราจะรู้ทุกคนนะครับที่ขึ้นบิน real time กันเลยนะครับว่า แต่ละคนนะครับผมอยู่ที่ตำบลไหนนะครับผมนะฮะ มีหน้าจอมอนิเตอร์ขึ้นทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมหลายท่านนะครับ คอยเฝ้าดูนี่ก็จะเป็น ใบการสร้างโดรนนะครับผมแต่ละรุ่นละรุ่นของเรานะครับได้ขอทั้งกสทช.และ กรมการบินพลเรือนนะครับผมนะครับแต่ละลำของเรานะครับผมมีทั้งใบสร้างและใบค้าโดรนนะครับผมเจ้าหน้าที่ของเรามีเยอะนะครับผมเพราะว่าการ ออกโดรนแต่ละลำของเราจะต้องใช้เจ้าหน้าที่เยอะนะครับผมนะฮะทั้ง การขึ้นทะเบียนนะครับผมกรมการบินพลเรือนใบอนุญาตการบินนะครับผมทั้งกสทช.นะครับผมนะฮะรวมทั้ง ตัวลำโดรนของเรานะครับผมมีการเสียภาษีทุกชิ้นส่วนนะครับรวมถึงอะไหล่นะครับผมเพราะงั้นเจ้าหน้าที่ของเรานะครับผมเลยต้องใช้เยอะมากเลยนะครับผมนะฮะเพราะงั้นไม่เพียงพอนะครับตอนนี้มาถึงหน้างานกันแล้วนะครับมีการส่งจนถึง หน้าบ้านฝึกสอนถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูการที่เรามาฝึกหน้าบ้านกันอีกครั้งนะครับจากที่อบรมที่บริษัทมาแล้วนะครับ
Hold on a second, I love this moment. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment. Yeah. Just stay a minute,
ครับผมนี่ก็เป็น แผนที่แปลงนี้นะครับผม เจ้าของโดรนเขียนเอาไว้ให้นะครับผม ว่าจะบินกันแบบไหนนะครับนี่เรามาสอนแล้วก็มาส่ง กันหน้าแปลงนะครับผม ได้ฝึกเรียน มาแล้วระดับหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมาลองงานจริงนะครับผมพื้นที่ แถบนี้นะครับผม นะครับวันนี้พ่นกี่ไร่ครับ30 ไร่นะครับผมนะฮะได้ทดลองเครื่องด้วยนะครับแล้วก็ได้ส่งเครื่องจริงด้วยนะครับผม ไปฝึกมาแล้วเนาะอันนี้นักบินหญิงด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว วันนี้ใช้ยาจริงด้วยเนาะ โอเคครับผม วันนี้ก็กำลังใจมาเยอะเลยนะครับ มีพ่อมาด้วยเนาะ นี่มีแม่มาด้วย ครับผม มารอชมครับผมเพิ่งได้ตัวแรกแม่มีโครงการออกตัวที่2แล้ว <laughs> โอเค
How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute.
ครับผม อย่าลืมล็อกแขนได้นะครับ นะฮะล็อกแขนเรียบร้อยแล้วเราก็มากางแขนพ่นยานะครับตอนนี้เป็นลำที่ออกแบบเป็น แบบกางแขนเนาะนะครับจะได้หน้ากว้างนะครับผม อย่างนี้100 ไร่มาทำงาน2คนก็สบายๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้ลองยาจริงตัวนี้พิเศษคือเราจะติดกล้อง นะครับผมทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะครับผม นะฮะนี่เป็นตามใจลูกค้าเลยครับ ลูกค้าอยากได้ แบบไหนนะครับผมเราออกแบบมาได้เลยครับเดี๋ยวเราจะทำให้ตามที่บอกได้เลยนะครับผม นะฮะ
เร็ว 0 กำหนดจุดบนแผนที่เรียบร้อย
นี่ครับผมนี่ก็ เขียนแผนที่นะครับผม บนรีโมทได้เลยนะครับผม
กำหนดจุดบนแผนที่เรียบร้อย แบตเตอรี่ 49.9 ความเร็ว 0 ความสูง 0 จุดกำหนดจุดบนแผนที่เรียบร้อย
เอามาเลย ยาวเลย
นี่นะครับผม
แบตเตอรี่
ไม่ต้องไปเดินรอบแปลงด้วยนะครับผม
49.9 ความเร็ว 0 ความสูง 0.5 กำหนดจุดบนแผนที่เรียบร้อย แบตเตอรี่ 49.9 ความเร็ว กำหนดจุดบนแผน 0 ความสูง
ฮะ
0.5
ก็ใส่ชื่อเจ้าของนาไปเลยครับ
แบตเตอรี่ 49.8 ความเร็ว 0 ความสูง 0.3 8 ความเร็ว
ครับดึง ชื่อแปลงนาที่เราเพิ่งเขียนนี้ออกมาเลยครับผม
0 ความสูง 0.4
โอเคครับอัปโหลดเข้ามาเลยครับ นะครับผมขยับลาย
แบตเตอรี่
เราจะบินลายเท่าไหร่ครับ
49.8 ความเร็ว
จำได้ไหม
0 ความสูง
ครับผม
0.3
เราควรจะต้องไป
บินได้ตั้งแต่5 เมตรเราไม่เกิน5 เมตรครึ่งครับ
แบตเตอรี่ 49.8 ความเร็ว 0 ความสูง
นะฮะอันนี้ก็เป็นเมนูไทยเสียงไทยเลยนะครับ
0.4
I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
Just stay a minute, another minute. Hold on a second.
โอเคครับ เนาะอันนี้เห็นไหมว่าเดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าไปกลับมันเท่าไหร่เนาะเราก็จะเติมประมาณนั้นนะครับ ใกล้เคียง12 ลิตรนะ ใช่ไหมตอนนี้10 ลิตร
น่าจะ11
11 จุดเนาะ เราก็จะเติมน้ำประมาณขนาดนั้นเนาะ ปึ๊บเดี๋ยวพอเขาเปลี่ยนลายก่อนนะครับผมเปลี่ยนลายก่อน นะฮะเดินหน้าไปนิดหนึ่งครับ สับตอกแตกครับผม รีบสับครับ โอเคเอากลับได้ครับผม
บินกลับ
หมุนไฟแดงให้มาหาเราครับผม นะฮะ ครับผม เอาเครื่องลงครับ ช้าๆครับช้ากว่านี้ครับ ช้าครับไม่โยกครับไม่โยก ปล่อยครับปล่อยปล่อยปล่อยทุกอย่างครับปล่อย ครับผมใจเย็นๆครับ ครับผมค่อยๆลง นะครับผม โอเคนะครับ
Another minute, hold on a second. I love this moment, yeah.
นะครับโดรนก็จะไปยังจุดเบรกงานนะครับผมแล้วก็จะล็อกเรดาร์ความสูงก่อนนะครับผม นะฮะ แล้วก็จะเริ่มทำงานปล่อยน้ำเองอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะ รอบต่อไปก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ เนาะตอนแรกยังตื่นเต้นอยู่นะครับผมนะฮะพอเราบังคับไปค่อยๆอย่าเคลียร์ครับอย่าเคลียร์
ไอ้ที่แรกเราไม่ได้หมุนไฟมาหาเราไง
ใช่ครับเพราะว่าเวลาเราบังคับเราจะบังคับจากท้ายโดรนเราจะ
เลยตกใจ ใช่ใช่
ไม่หลงทิศเนาะ
ครับ
นะครับผม นะฮะเราก็จะมีปุ่มที่ช่วยในการบินก็คือมีกดปุ่มเดียวลงออโต้ได้หรือว่ากดปุ่มเดียวสตาร์ทแล้วก็ไปทำงานได้เลยนะครับเดี๋ยวลองทุกเมนูเลยครับผม ท่ามกลางสถานการณ์โควิด วิกฤตเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ค่อยกระทบกระเทือนกับงาน เกษตรนะครับผมนะครับเพราะงานเกษตรก็จะต้องดำเนินต่อไปแล้วก็งานเกษตรก็อยู่ในที่โล่งเนาะไม่ค่อยมีผลกระทบกับโควิดเท่าไหร่นะครับผมเราก็ยังทำงาน ได้เรื่อยๆนะครับผมแต่ตัวนี้มันคือเอามาช่วย ทดแทนแรงงานได้เนาะปกติต้องใช้คนกี่คนครับพ่อมาพ่นแปลงนี้ 10 กว่าคนนะฮะตอนนี้2 คนได้แล้วเนาะ นะครับคอยดูนะครับเดี๋ยวปล่อยให้พี่เขาค่อย รื้อฟื้นเนาะที่ไปเรียนมาเนาะตะกี้เที่ยวแรกแปลงจริงอาจจะเก่งๆหน่อยเป็นไงครับดู ขอบแปลงไหมพ่อเนาะเก็บยันขอบแปลงนะครับไปอีกเที่ยวหนึ่งน้ำไปเท่าไหร่ลูกพี่ดูด้วย5 ลิตรใช่ไหมเนาะเห็นไหมตอนนี้เราจะศึกษาแปลงไปเรื่อยๆนะครับว่าเฮ้ย ความยาวเนี่ยประมาณ200 เมตรถ้าไปกลับคือ5 ลิตรเนาะต่อไปเราก็จะได้บริหารน้ำ จดจำแปลงนี้ไว้เนาะถ้า300 เมตรเราจะต้องเติมน้ำเท่าไหร่ใช่ไหมต้อง7 ลิตรครึ่งถูกไหมใช่ไหม
ประมาณ7 ลิตร 7 ลิตร
เราก็เพิ่มขึ้นไปนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็มาส่งยัน ถึงที่หน้าบ้านเลยนะครับผมนะฮะพอดี ได้ผ่านมาทางนี้ก็จะได้มาดูลูกค้าด้วยนะครับผมแต่ศูนย์ที่นี่ก็มีนะครับที่เพชรบูรณ์นะครับผมนะฮะกล้องสามารถสับกล้องหน้ากล้องหลังได้เลยนะนี่กดที่นี่เนาะอยากดูกล้องหลัง ไงกล้องนะได้เนาะ นะครับผม รอบนี้คิดได้แล้วเนาะว่ามาถึงปุ๊บพอมันขยับลายไปแล้วเราก็สับต๊อกแท็กเพื่อลงมาเติมน้ำยาเนาะ แต่กี้แบตเตอรี่1ลูกได้เปลี่ยนยัง
ยังเลยครับ
ยัง
ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเท่ากับว่าแบตลูกนี้ใช้น้ำไปเท่าไหร่24 ลิตร
24 ลิตร
โอเคเห็นไหมเนาะถ้าเราบริหารแบตเป็นจะอยู่กับเราได้นานอันนี้แบตเตอรี่เตือนยังครับ
ยังครับ
ยังเลยใช่ไหมครับโอเคนะครับ ตอนนี้เรามีแบตเตอรี่มา6 ลูกแล้วก็เครื่องปั่นไฟด้วยนะครับ มาลองดูนะครับว่า30 ไร่
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love?
เห็น แค่2 เที่ยวขึ้นไป รู้สึกว่า ไงมั่ง
ดีครับดี
น้ำยา จากที่เคยเห็นโดนมา ตัวนี้เป็นไงครับ
รู้สึกว่าออกดีนะออกดี
อันนี้เรายังเปิดแค่ยังไม่เต็มสูบนะครับอันนี้เรายังเปิดแค่4 ลิตรต่อไร่นะครับผมนะฮะ ถ้าเราเปิด5 ลิตร6 ลิตรต่อไร่จะหนาแน่นกว่านี้ขึ้นไปอีกแต่อันนี้เราก็คิดว่ามันเพียงพอและพอดีแล้วเนาะครับผมนะฮะอันนี้เป็นแบบ7
ครับผม
หัวพ่นนะครับ
อันนี้7 หัวแล้ว
7 หัวพ่นยานะครับผมเป็นปูพรมไปเลย คิดว่าแปลงนี้30ไร่เราจะใช้เวลาอยู่นี่ถึง2ชั่วโมงไหมพ่อ
ก็ไม่แน่ใจก็ไม่ได้ตั้งไว้ก็น่าจะได้ น่าจะแล้ว2 ชั่วโมง
เนาะ อันนี้ขึ้นไปเขาบอกด้วยนะครับว่าบินไปแล้วกี่ไร่พ่อ
กรุณาอยู่ห่างจากโดรนอย่างน้อย
นะฮะ
6 เมตร เพื่อความปลอดภัย โหมดบินแบบด่วน
เห็นไหมตัวนี้เขาบอกด้วยนะครับผมว่า
แบตเตอรี่ 50.2 ความโหมดบิน GPS
29ไร่ ครึ่ง เนาะ บินไปครั้งที่แล้วบินไปครั้งละ3 ไร่นะพ่อ
แบตเตอรี่ 50.2 ความเร็ว 0
ว้าวเป็นไง
0
ตอนนี้ไปแล้ว6ไร่พ่อ มา
ประมาณนี้
<laughs> แม่นี้บินไปแล้ว6ไร่นะใช่
50.2 ความเร็ว
เป็นไงครับผม
ถ้าคนก็ ยังไม่ถึงไหน
<laughs> ขึ้น 2ที6ไร่ไปแล้วนะครับ นะครับผม อ้าวคราวนี้เหมือนกับว่าเฮ้ยแปลงนี้เป็นแปลงประจำของเรานะครับ
ความ
อ้าวจะให้พ่อให้แม่หรือขี้เกียจบินมาครับผมกด Start Auto ที่รีโมทได้เลยครับลูกเครื่องบินขึ้น ใช่
แบตเตอรี่
ยืนยัน
50.2
นะครับผมลองดูซิว่ามันเป็นยังไงมั่ง
อัตโนมัติกรุณา
มันจะขึ้นเองเลย โอเคไหมครับแล้วกดให้โดรนไปทำงานครับลูกเครื่องบินไปทำงาน แค่นั้น เป็นไง ครับผมเขาก็จะบินมาจุดเชื่อมงานเองนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เริ่มทำงาน ปล่อยน้ำเอง ว้าวเริ่มง่ายขึ้นแล้วพ่อเป็นไงครับลายต่อไปคิดว่ามันมาหยุดตรงไหนมันก็มาหยุดแนวเดิมนี้น่ากลัวไหม
47
ไม่น่ากลัวแล้ว
ความเร็ว
ใช่ไหมก็มาหยุดลายนี้ไม่ถึงต้นไม้แน่เนาะเพราะงั้นการเขียนแผนที่สำคัญเนาะเราก็ มีแผนที่ทั้ง3อย่างเดินรอบแปลงนาได้หรือว่า
เร็ว
กดที่แมปได้เนาะหรือว่าใช้โดรนบินเขียนแผนที่นะครับประยุกต์เอานะครับผมว่าเฮ้ยถ้าแปลงนี้GPS
2.2
มันเคลื่อนเยอะหรือว่าภาพดาวเทียมมันเคลื่อนเยอะเราสมควรที่จะเอาโดรนบินเขียนแผนที่แต่อย่างนี้ถือว่า GPS ไม่เคลื่อนเท่าไหร่เนาะก็ใช้จิ้มที่หน้าจอได้เลยนะครับผม
47.3
นะครับอันนี้ก็จะไวขึ้นเรื่อยๆนะครับจำไว้เนาะตอนนี้โดรนมันหันหลังมาหาเราใช่ไหมครับพอเราจะถอยหลังลงก็แค่ดึงถอยหลังมาได้เนาะโอเคนะไม่ต้องไปหมุนมัน
ความเร็ว 3.6
เนาะ
I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute.
Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. You got me feeling love.
เป็นไงพ่อ หลังจบไป หนึ่งแปลง มีความรู้สึกว่า
ดีครับ
มันง่ายไหมระบบนี้
ง่าย
ง่ายเนาะแต่ต้อง ฝึกอีกหน่อยเนาะ
ครับผม
ต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่งนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวก็เข้าที่นะครับนี่เป็นลูกเขยหรือลูกชายเนี่ย ลูกเขยนะครับ
Hold on a second, I love this moment, yeah.
เป็นไงครับนักบินใหม่ สู้ไหม
โอเคครับสู้ครับ
สู้เนาะนะครับ รู้สึกว่าระบบมันง่ายไหมครับ มันง่ายเนาะมันรอเรานะครับผมคราวนี้อยู่ที่เรา วันนี้ยังงงอยู่เนาะค่อยๆทำไปรื้อฟื้นนิดหนึ่งนะครับผม
สายมัดมันอยู่ไหน
นะฮะ นี่นะครับผม30 ไร่ สำหรับมือใหม่ แบต6ลูกพอไหมครับ
พอครับ
พอเลยนะครับอันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ แบตแค่6ลูกพอเลยนะครับ นี่นะครับผมช่วยกันเลยโอ้โห อบอุ่นเลยนะครับมีทั้ง พ่อตัวแล้วก็พ่อเมียมาช่วยกัน
เก็บไป แล้วก็หมุนล็อก ต้องมีที่รอง ล็อกไอ้ตัวล็อกใบพัด
อ๋อไม่ต้องก็ได้ครับ จ้า เรียบร้อยครับเสร็จงานกลับบ้านได้ นะครับ30 ไร่
เบาเบา
ทำงาน ไม่ถึง ชั่วโมงครึ่ง
Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bless up, bless up.
โอเคครับหลังจากฝึก นี่หน้าแปลงจริงรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคค่ะ ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แต่ก็
<laughs> ยังประหม่าอยู่เนาะเพราะว่ายังไงก็ยังเป็นมือใหม่อยู่เนาะเป็นนักบินใหม่นะครับเพราะงั้น
ใช่ยังประมาณ
ชั่วโมงการบินต้อง สะสมไปเนาะครับผมตอนนี้ยัง หลงมือใช่ไหมครับแต่โดรนไม่ได้หลงตามเราถูกไหม
ใช่ค่ะ
โดรนไม่ได้หลงตามเราเนาะเพราะทางยังทำงานเป็นปกติ นะครับผมนะฮะถ้าเรา ค่อยๆฝึกไปอีกสัก อาทิตย์หนึ่งคิดว่าจะโอเคไหม
โอเค
เนาะเพราะว่า
คุ้นกับรีโมท
คงจะ ต้องคุ้นกับรีโมทเนาะตอนนี้กำลัง หาตูดเครื่องไม่เจอ <laughs> เดี๋ยวก็ฝึกกันไปเรื่อยๆนะครับว่าแปลงแถวนี้เป็นแปลงสวยมากจริงๆนะครับต้นไม้ ไม่ได้เยอะเลยเนาะแต่แม้ว่ามันเจอต้นไม้ปุ๊บสัญญาณมันเตือนเราล่วงหน้า
ใช่
ไกลมากเลย
ไกล
นะครับเพราะให้เราระวังนะครับผมเครื่องสามารถหมุนได้รอบตัวนะครับผมอยากจะดูอะไรก็ได้แต่อันนี้ยิ่งเสริมกล้องเข้าไปแล้วนะหน้าหลังยิ่งเสริมประสิทธิภาพขึ้นไปอีกนะครับผม เอาขอให้สนุกกับการบินครับผม
ค่ะบ๊ายบาย